สวัสดีครับผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยว วันนี้ผมจะพามาดู การทำน้ำแดงครับแต่ว่า วิดีโอก่อนหน้านี้ผมทำหายไปครับก็เลย เดี๋ยวจะ ทำสาธิตให้ดูใหม่ ตัวนี้ผมทำมาได้ หกวันแล้วครับ หกวัน ชุดนี้จะเป็นชุดที่ว่าใส่หัวเชื้อ แต่ชุดนี้คือชุดที่ไม่มีหัวเชื้อ สำหรับเพื่อนๆที่อยากทำนะครับถึงไม่มีหัวเชื้อนะครับ มันก็เป็นครับหนึ่งอาทิตย์ ก็จะเริ่มมีแต่ถ้าขวดไหนที่ยังขาว ก็เอาขวดที่มันเป็นแล้วมาต่อเชื้อได้ โดยไม่ต้องหาซื้อครับทำง่าย ก็คาดว่าอีกประมาณสัก ห้าหกวันเนี่ยมันก็จะแดง ซึ่งในระหว่างการทดลองทำนะครับส่วนที่ว่าผสมหัวเชื้อเนี่ย มันจะมีบางขวดที่ว่ามันกลายเป็นน้ำเขียว ประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะครับพอเข้าเริ่มเข้าสู่อาทิตย์ที่สอง มันก็เริ่มจะเป็นน้ำแดงครับ เริ่มกลับมาเป็นสีแดง เหมือนกันกับขวดนี้ครับอันนี้ก็ ตอนแรกก็แดงแดงเสร็จแล้วก็มาเริ่มเขียวเริ่มเขียวแล้วก็เริ่มจะกลับมาเป็นสีแดง ส่วนทางด้านเนี้ยก็จะมีที่ว่าล่าล่าช้ามั่งนะครับ อ่าตัวนี้ก็ ยังไม่แดงนะครับ คือสองอาทิตย์กว่าๆแล้วก็ยังเป็นสีขาวขุ่นอย่างนี้อยู่ แต่ว่าถ้ามันไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราสามารถเอาหัวเชื้อที่มันเป็นแล้วนะครับ มาเติม เติมเข้าไปมันจะได้เข้าไปกินอาหารในนี้แล้วมันก็จะขยายมันก็จะแดงเหมือนกับขวดอื่นๆนะครับ ขวดน้ำที่เห็นอยู่ด้านหน้า จะให้เพื่อนๆดูวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับว่าทำยังไงทำแบบไหน ดูตายตอนเช้าๆก็ไม่มาถ่าย ถ่ายตอนนี้โคตรร้อน ใส่น้ำไว้ขนาดนี้นะครับ หลังจากที่เราน้ำ ใส่ขวดแล้วก็ตากแดดไว้สองวันนะครับ ต่อไปนี้เราจะมา เริ่มทำ ส่วนที่จะใช้มาทำนะครับก็จะมี น้ำปลาแท้นะครับย้ำนะครับน้ำปลาแท้ แล้วก็ไข่ไก่ ไข่ไก่นี่เราจะใช้ทั้งเปลือกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีกันครับ อ่าเริ่มแรกเลยนะครับ ตีไข่ให้แตกเลยครับ แล้วเราก็ขยำทั้งเปลือกเลยครับ ตีไข่เหมือนทำไข่ทอดนะ ให้ไข่แดงไข่ขาวมันเข้ากัน จากนั้นใช้น้ำปลาแท้นะครับ อันนี้ไข่สองลูกนะครับ ไข่สองลูกกับน้ำปลาแท้ อาจจะหนึ่งช้อนชาหรืออาจจะมากกว่านั้นครับแต่ว่า จะไม่ให้มากกว่านี้นะครับ จากนั้นก็ ตีให้มันเข้ากัน จากนั้น เราส่วนผสมที่เราเตรียมไว้นะครับเนี่ย ไข่ไข่แล้วก็เปลือกไข่ เราตักใส่ไปเลยนะครับ ทั้งไข่ทั้งเปลือก ผมตักใส่สองช้อนโต๊ะ หลังจากที่เราใส่ลงไปแล้วนะครับ เราก็เขย่าให้มันเข้ากันนะ ไม่ต้องเขย่าแรงนะครับทำยก นอนขวด กลับไปกลับมา เราก็จะได้ ส่วนผสม ไข่กับน้ำที่มันเป็นสีนี้นะครับ ก็ใส่จนครบทุกขวดนะครับ จากนั้นก็จะเอาไป ตากแดดไว้นะครับ หลังจากที่เรา เอาไข่ ใส่ในขวดเรียบร้อยนะครับเราก็มาตั้งตากแดดไว้นะครับ ก็จะทำการเขย่าวันละสองครั้งเช้าเย็นเช้าเที่ยงก็ได้ครับแล้วแต่ว่าเราจะถนัดแบบไหน ว่างตอนไหนก็ทำตอนนั้นได้ เรามาดูประโยชน์ของน้ำแดงกันก่อนนะครับว่า ใช้แบบไหนได้มั่งครับมีประโยชน์อย่างไรบ้างประโยชน์ของน้ำแดงเลยนะครับก็คือช่วยในการปรับสภาพดินครับดินที่เสียที่มันเสื่อมโทรมเนี่ยมันก็สามารถช่วยปรับสภาพดินได้นะครับแล้วก็ ช่วยในการเจริญเติบโตของพืช แล้วก็มันยังสามารถที่จะไปใช้เกี่ยวกับงานปศุสัตว์ครับการประมงต่างๆได้ครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะ เอาไปคลุกเคล้ากับอาหารสัตว์ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันสามารถปรับสภาพน้ำเสียนะครับปรับสภาพน้ำเสียให้ดีขึ้นได้ หรือแม้แต่การใช้ดับกลิ่นเนี่ยอย่างห้องน้ำใครเหม็นๆนะครับ เอาจุลินทรีย์ตัวนี้ไปใส่ครับแล้วมันก็จะหายไปอย่างเพื่อนบ้านเราหรือว่าเราเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ แล้วขี้มันเหม็นนะครับรบกวนชาวบ้าน เราสามารถที่จะ ผสมน้ำแล้วไปลดบริเวณที่มันมีขี้หมูขี้ไก่เยอะๆที่ว่ามันส่งกลิ่นเหม็นนะ เสร็จแล้วกลิ่นพวกนั้นมันก็จะหายไปนะครับ เพราะว่าอย่างขวดนึงอ่ะผมเคยเอาไปให้ คนที่เขาเลี้ยงหมู เนื่องจากว่าเขาเลี้ยงหมูในหมู่บ้านเนาะ เสร็จแล้วมันเหม็น เอ่อชาวบ้านเขาบ่นแต่ว่า ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะผมก็เลยเอาน้ำแดงเนี่ยไปให้เขาใช้ ปรากฏว่ากลิ่นหายไปเลยครับหนึ่งอาทิตย์ แต่ว่า คือเข้าไปใช้แล้วผมบอกว่าให้เขาเหลือไว้ต่อเชื้อบอกวิธีแต่เขาไม่ทำก็เลย มันก็อยู่ได้แค่อาทิตย์เดียวครับ เพราะว่า พวกเนี้ยมันต้องใช้บ่อยๆ แต่ที่แน่ๆเลยคือผลของมันครับ อย่างขี้หมูเหม็นๆเนี่ยหนึ่งอาทิตย์ขวดนึงไปผสมน้ำรดใช้ได้แน่นอนครับกลิ่นหายไปอาทิตย์หนึ่ง ซึ่งเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรมากมายนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมทำเนี่ยก็คือใช้ไข่ สองฟองนะครับสองฟองแล้วก็น้ำหกขวด แต่ความจริงงานได้ถึงแปดขวดนะครับ ซึ่งไข่สองลูกก็แค่สิบบาท ต้นทุนต่ำมากครับ แต่แล้วก็ ทำครั้งหนึ่งก็ใช้ได้นาน อย่างเราจะลดผักเนี่ย ส่วนผสมของมันก็คือผมจะใช้เนี่ยประมาณ ร้อยมิลลิลิตร ซึ่งก็เอาขวดน้ำครับขวดน้ำประมาณครึ่งลิตร อันนี้น่าจะเป็นหกร้อยมิลลิลิตรครับ ก็แบ่งครึ่งแล้วก็ใส่ คืออาจจะน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถใช้ได้เนื่องจากว่า มันไม่เป็นอันตรายครับ สามารถที่จะเอามาผสมน้ำแล้วก็ลดผักลดอะไรที่เราปลูกได้ สำหรับการใช้น้ำแดงนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำนานไหมถึงว่าจะเอาไปใช้ได้ ที่ของผมที่ทำมาเนี่ยครับ ประมาณสามอาทิตย์กว่าๆผมก็เอาไปใช้งานได้แล้วนะครับ เพราะว่า มันแดงเต็มที่แล้ว บางขวดที่อาจจะไม่แดงเราก็อาจจะไว้ใช้ที่หลังรอให้มันแดงเต็มที่นะครับ พอจุลินทรีย์มันโตเต็มที่แล้วมันจะก็จะมีสีแดงอ่าสีแดงอย่างที่เราเห็นนะครับ อันนี้ก็จะสามารถเอาไปใช้งานได้ทันที ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปจนจบนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับคลิปทำน้ำแดงในวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ